การที่คนเราทำผิดอะไรแรงๆไปนะถึงแม้ว่าใครจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะหรือแม้ว่าจะดู เป็นคนที่ไม่รู้สึกรู้สานะไม่รู้สึกผิดอะไรเลยการที่ เราไปมองนะว่าเฮ้ยทำผิดไม่มีหลักฐานนะ จริงๆหลักฐานที่สำคัญชิ้นสำคัญที่สุดก็คือใจของผู้ทำนั่นแหละวันหนึ่งผลของกรรมมันมาในรูปแบบที่นึกไม่ถึง มันรุนแรงเกินกว่าที่จะคาดหมายความไม่รู้ของมนุษย์เนี่ยนะ มันทำให้เรากล้าที่จะทำผิดไปมากมายแต่เมื่อได้รับผลนะต้องถูกลงโทษ มาสำนึกทีหลังเนี่ยบางทีมันช้าเกินไป ทางที่ดีที่สุด อยู่กับใจตัวเองในปัจจุบันสำรวจใจตัวเองในปัจจุบันเถอะว่ามีความรู้สึกเป็นสุขมีความรู้สึกเป็นปกติจริงๆหรือเปล่ามันมีอะไรผิดปกติกับชีวิตเราทำไมมันไม่เกิดความสบายใจขึ้นมาจริงๆสักทีนั่นแหละตรงนั้นแหละนะผลของกรรมที่ชัดเจนผลของกรรมที่มันเป็นเงาตามตัวเราไปตามจิตใจของเราไปทุกฝีก้าวถ้าหากว่า อยากจะสบายใจจริงๆนะ ยังไม่ต้องเชื่อเรื่องผลของกรรมข้างหน้าก็ได้ขอให้สำรวจเข้ามาแล้วเห็นผลของกรรมที่มันกระทำกับจิตใจของเราเดี๋ยวนี้นี่แหละครับที่จะทำให้ทุกคนเชื่อเรื่องผลของกรรมจริงๆ